ฮีโร่ของคุณคือใคร ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องมีฮีโร่ในดวงใจ บางคนมีหรือบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่สำหรับคนที่มีฮีโร่คนนั้นมักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านใดด้านหนึ่ง คนที่เราก็อยากเป็นให้ได้อย่างเขา มีเขาเป็นแบบอย่างหรือเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นความเก่ง ฉลาด เท่ รักความซื่อสัตย์ ยุติธรรม กล้าหาญ ไม่กลัวอันตรายอะไร พร้อมสู้ พร้อมชนะ เสียสละ เข้มแข็ง อดทน ยึดมั่นความถูกต้อง และอีกหลากหลายสารพัดความดีงาม ฮีโร่เป็นได้ทั้งคนใกล้ตัว อย่างพ่อ แม่ พี่ เพื่อน ญาติ คนรู้จัก หรือเป็นคนที่เราไม่รู้จัก แต่ก็มองเห็นเขาอยู่ห่างๆ เช่น ดารา นักร้อง คนดัง อาสาสมัคร นักการเมือง หมอ ทหาร ครู หรือเป็นอะไรที่ไม่มีวันจะเจอได้ในชีวิตจริง เช่นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ในหนังดังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบทแมน ซูเปอร์แมน ทอร์ ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา วันเดอร์วูแมน และอีกมากมาย ทุกฮีโร่ล้วนแล้วแต่มีความมหัศจรรย์ที่ใครๆก็มองเห็น จริงๆแล้วทุกคนต่างก็มีความพิเศษในตัวเองที่อาจจะไม่มีใครเห็น แต่เราควรจะเห็น เพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเรา ต่อให้เป็นคนธรรมดาแค่ไหน ก็มักจะมีสิ่งนั้นในตัวอยู่ดีนั่นแหละ ต่อให้เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ จนดูเหมือนไม่มีอะไรในสายตาของใครๆ บางคนขับรถเก่ง บางคนคิดเลขได้เร็ว บางคนทำงานบ้านเรียบร้อย บางคนทำกับข้าวอร่อย บางคนเล่าเรื่องได้ตลก นี่ก็ถือเป็นความพิเศษที่มีค่ามากกว่าพลังวิเศษอีกนะ โดยที่เรามักจะหลงลืมหรือมองข้ามความธรรมดาอันแสนเรียบง่ายนั้นไปเอง บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องเก่งถึงขนาดมีพลังวิเศษ ไม่ต้องปล่อยแสงได้ บินได้ หรือฆ่าไม่ตาย หรือปกป้องโลกได้หรอกนะ บางครั้งแค่ทำกับข้าวได้ ก็อาจจะเป็นสิ่งวิเศษที่สุดแล้วสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง และสายตาที่คุณมองคนอื่นว่าเป็นฮีโร่ ก็จงมองเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะเป็นหน่วยซีล เหล่า The Avengers หรือใครก็ตาม เพียงแค่อย่าลืมมองมาที่ตัวเรา และภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น รักในสิ่งที่มี ชื่นชอบคนอื่นเขา แต่อย่าลืมชื่นชมในเราเองด้วยนะ ถ้าเราบอกคนอื่นว่า you are my hero ไปแล้ว ก็อย่าลืมบอกตัวเราเองด้วยว่า I am my own hero ด้วยนะ